เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็ ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่น mod นี้กันนะครับก็จะเป็นของคุณอาเพสตันนะครับผมอ่ะ YouTuber Simulator นะครับก็จะเป็นแบบว่าจำลองชีวิตของการเป็นยูทูบเบอร์ใช่ปะก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นคอมอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผมค่อนข้างน่าสนใจเลยฮะเอาล่ะมาจากวันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะครับผมโอ้โหคุณผู้ชมโคตรกว้างเลยฮะอะไรวะเนี่ยอันนี้คือบ้านนะมันก็จะมีเป็นแบบช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็มีตังค์เหรอ subscribe อะไรอย่างเงี้ยนะครับไหนดูซิอ่ะนี่ก็จะเป็นการโปรโมทเนี่ยครับผมเอาเพราะอย่างแรกเลยน่าจะต้องมาตรงนี้ปะอ่าเนี่ยก็จะเป็นคุณเพตันนะครับไหนดูซิต้องทำอะไรอ่ะก็คือเหมือนว่าจังหวะนี้เนี่ยเราก็จะรับบทเป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็จะต้องทำให้ช่องของเราเนี่ยมันดังขึ้นมาได้นะครับอ่ะกดปุ่มไปแล้วผมจังหวะนี้ว้ามาแล้วนะครับเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นคอมเครื่องแรกของเราเหรออย่างแรกเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันนิดนึงนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะออกเพื่อไปซื้อของเหรอไหนดูซิอ่าเหมือนเดินขึ้นมานะครับก็จะมีเป็นแบบอันนี้คือบ้านของเราใช่ไหมค่อนข้างใหญ่เลยนะครับซึ่งเอาเป็นว่าจังหวะนี้เนี่ยเราก็ต้องไปจัดการคอมตัวเองก่อนฮะคอมเริ่มต้นของเราใช่ไหมกดเพื่อนั่งใช่ไหมอ่านี่ไง login นะครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเราว้ามาอีกมิตินึงว่ะโคตรแจ่มฮะก็เหมือนที่ผมเข้าใจเนี่ยการที่เราจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็ต้องมาเล่นมินิเกมนะครับผมอ่านี่คืออะไรฮะขอลองหน่อยแล้วกันครับผมจัดไปโอ้โหจังหวะนี้ตังหมดตูดนะครับเป็นนั่งเรือซิ่งเหรอจัดไปดีครับผมแล้วต้องหาตังค์ให้ได้ฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระวังกับดักระวังกับดักเออไปเจ้านี้ลงมานะครับเอ้ยมีกับดักด้วยอ่ามาทางนี้แล้วกันเอ้ยโอ้โหอีกแล้วเหรอมันยากนะเว้ยคุณผู้ชมเกินไปหรือเปล่าฮะกับดักแบบนี้นะครับผมอ่ามาดึงขอดูก่อนอ๋อนี่คือกับดักมันหายไปเลยนี่หว่าเพราะเราชนไปแล้วนะครับอ่ะเก็บครับผมเฮ้ยเจ้านี้ได้ตังค์แล้วผมหาตังค์หาตังค์แล้วต้องกลายเป็นแบบว่าสุดยอดยูทูบเบอร์ให้ได้เนี่ยครับผมเฮ้ยตรงนี้คืออะไรเนี่ยตกปะเนี่ยลงมาตรงนี้นะครับพี่ชอผมว่าเล่นเป็นโหมดนี้ดีกว่าคุณผู้ชมได้มาหมื่นห้าแล้วฮะแต่ค่าเล่นเนี่ยห้าหมื่นนะครับเอ้ยอะไรเนี่ยคุณผู้ชมจุดนี้เนี่ยเราเล่นจบไปแล้วนะครับทำไมจากตังค์ห้าหมื่นเป็นสองแสนเลยวะโคตรรวยเนี่ยผมแล้วก็มีคนติดตามเจ็ดหมื่นหกพันด้วยนะอะไรวะเนี่ยดูดิรวยจัดฮะเรามาจากการเล่นเกมเหรอตอนนี้เริ่มดังขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมอ่าเราทำอะไรต่อได้บ้างฮะเอาเดี๋ยวเรากลับไปก่อนละกันนะครับอันนี้คืออะไรอะ Return to Setup อ๋อเนี่ยกลับมาแบบนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคอมสมัยก่อนเลยคุณผู้ชมดูดิจอใหญ่แบบนี้นะครับรูปแบบนี้เนี่ย Windows เอ็กซ์ พี แน่นอนครับผมแล้วก็เราจะอัปเกรดได้ยังไงบ้างอะอันนี้ก็คือ Gaming Setup ของเรานะครับกดตรงนี้ไม่ได้ใช่ปะก็คือต้องนั่งเดียวเลยดิโอเคมะผมอยากอัปเกรดอ่ะก็น่าจะต้องมาที่นี่แหละนะครับผมอัปเกรดคอมหมอเอาเป็นว่าเล่นตรงนี้ก่อนละกันอันนี้คือเล่นฟรีด้วยนะครับ Dead End เหรอจัดไปดิไหนดูดิคืออะไรฮะเริ่มนะครับผมอ๋อคือแบบเหมือนพื้นมันจะพังไปเรื่อยๆปะแล้วเราเนี่ยก็ต้องรอดให้ได้นะครับมีการอัพคลิปด้วยเหรออ๋อคือเวลาเราเล่นมินิเกมเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะเป็นเหมือนแบบเราเล่นเกมเนี่ยแล้วก็อัพคลิปโชว์นะครับผมถ้าเราเล่นดีเนี่ยยอดติดตามก็จะเพิ่มขึ้นฮะเอาใหม่ดิเตรียมตัวดีๆฮะเราจะต้องรอดนะครับผมเพื่อเก็บตังค์กับผู้ติดตามนั่นเองอ่านี่ไงก็จะเป็นสีแดงมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งแล้วก็จะวิ่งไปดีครับผมค่อยๆวิ่งไปเฮ้ยมีของให้เก็บด้วยนะไหนดูดิไหนดูดิรอดมาสิบวิแล้วครับเราจะต้องรอดต่อไปเฮ้ยได้ speed boost ว่ะหลบไปดีครับผมโอ้โหเดี๋ยวเราต้องหาผู้ติดตามให้ได้ฮะกระโดดเก็บของครับผมจากวันนี้เอ้าอ๋อเก็บมาแล้วอันนี้ก็จะเป็น jump boost นะครับล่องหนได้ด้วยนะฮะอ่าจากวันนี้กระโดดก่อนแล้วกันเฮ้ยยังรอดได้อยู่อะตรงนั้นก็เหมือนจะมีของให้เก็บนะฮะมาหนึ่งกระโดดมาข้ามมาแบบนี้เอ้ยไม่ได้ว่ะโอ้โหอ่ะจากวันนี้เนี่ยคลิปที่สามก็อัพโหลดไปแล้วนะครับไหนดูผลตอบรับดิ มันจะดีหรือเปล่าเฮ้ยคุณผู้ชมคนดูคลิปเราสี่แสนวิวเลยว่ะโคตรดีฮะเจ้าวันนี้ sub เพิ่มนะครับแล้วก็ได้ตังค์มาด้วยนะครับผมอยากอัปเกรดคอมบ้างอะฮะอัปเกรดคอมยังไงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเล่นเกมเหมือนกันนะครับเล่นอันนี้เสียตังค์สามแสนเลยเหรอตังค์เรายังไม่ถึงอะดิก็คือมันก็ต้องไล่ระดับไปนะฮะขอกลับมาก่อนแล้วกันถ้าอยากอัปเกรดต้องทำยังไงอะอ๋อหรือว่าต้องมาคุยกับเพชรตันวะอันนี้เกมเมอร์อาร์นะครับมันก็จะว้ามาตรงนี้เลยมันก็จะมีการอัปเกรดอุปกรณ์จริงด้วยนะครับดูดิ gaming keyboard เหรอ gaming chair ว่ะโคตรแจ่มฮะเอาล่ะเราต้องการอะไรก่อนดีวะเนี่ยตอนนี้มีตังค์อยู่สองแสนนะครับขอจอใหม่ได้ปะจอนะโคตรก่ำเลยนี่อันนี้น่าจะเอามาได้อยู่นะครับกดซื้อไปเออนี่ไงได้จอมาแล้วครับผมแล้วก็ตังค์ยังพอเหลืออยู่นะฮะซื้ออะไรดีนะอันนี้เมาส์เหรอขอหน่อยก็ได้คอมเครื่องใหม่นะครับราคา ห้าหมื่น จัดมาดีครับผมอ่ะอันนี้คืออะไรฮะเป็นจอยของ พี เอส ห้า นะครับผมตังค์ยังไม่ค่อยมีอยู่คุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นอ่ะเก้าอี้ที่มันดีหน่อยนะครับอ่ะโอเคอัปเกรดหน่อยก็ได้ประมาณนี้แล้วกันโอ้โหอันนี้คือแบบมีสามจอด้วยเหรอเลยต้องซื้อทุกอย่างมาให้ได้ฮะจนวันนี้ก็วาร์ปกลับไปดีครับอ่านี่ไงแล้วทำไงอ่ะคลิกขวาเงี้ยเหรออ๋อคุณผู้ชมคลิกขวาก็คือแบบมันอัปเกรดให้เลยอ่ะเอาล่ะตอนนี้ก็คือเปลี่ยนจอแล้วนะครับเปลี่ยนเมาส์ด้วยครับผมอ่านี่เป็นเมาส์สีดำอย่างนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนคอมด้วยครับผมแล้วก็เก้าอี้นั่นเองนะครับอ่านี่ไงโคตรแจ่มครับผมตังค์เหลือแสนเดียวแล้วนะห้องคอมของเราเนี่ยมันดูดีขึ้นมาแล้วนะครับผมเอาบอกว่าลุยต่อเลยแล้วกันเราจะไปเล่นมินิเกมหาตังค์ฮะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าไปอัดคลิปเนี่ยครับผมอัดคลิปในอัดคลิปอีกทีนึงอะสำหรับคลิปอย่างต่อไปของเราตังค์ไม่พอจะเล่นด้วยว่ะผมขอปั๊มตังค์อันนี้ก่อนแข่งเรือนะครับเดี๋ยวเจอกันคุณผู้ชมเอาล่ะมาจากวันนี้เนี่ยตังค์น่าจะครบแล้วนะครับผมนี่ไงตอนนี้เราอัพคลิปไปห้าคลิปแล้วนะครับแล้วก็มีตังค์สี่แสนครับผมเอาล่ะมาโอ้โหคลิปล่าสุดเนี่ยได้วิวล้านสองเลยเหรอโคตรรวยนะฮะมาเรามาเล่นเกมนี้ต่อเลยดีกว่าซึ่งผมคิดว่าแบบเดี๋ยวเราเนี่ยจะหาตังค์ไปเรื่อยๆเลยฮะพอรวยที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะไปอัปเกรดทีเดียวครับผมเอาล่ะมินิเกมนี้คืออะไร trident เหรอฮะเหมือนจะต้องอ่าปาอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้ว่ะอ๋อนี่ไงปาลูกโป่งเหรอจัดไปดีครับพี่ชาเอาให้โดนครับผมอ่านี่ไงมันก็จะเป็น point แบบนี้นะครับซึ่งแต่ละสีเนี่ย point จะไม่เท่ากันด้วยเหรออ่าเพราะว่าจัดไปแล้วกันนะผมปาไปให้หมดเออใช้ความแม่นที่มีเนี่ยหาตังค์ครับผมเฮ้ยอันนี้เยอะว่ะโอ้โหจัดไปต้องหา point ให้ได้เยอะที่สุดนะฮะเพราะว่าเล่นตึงขนาดนี้เนี่ยวิวน่าจะได้เยอะอยู่นะไหนดูดิได้เท่าไหร่ฮะนี่ไงคุณผู้ชมโอ้โหได้วิวแบบเกือบแปดล้านอ่ะเกินไปหรือเปล่านะครับรวยอึบก็บอกได้ตังค์มาห้าแสนเลยนะผู้ติดตามด้วยโอ้โหตอนนี้ผู้ติดตามเราหกแสนแล้วฮะโคตรดังครับผมเอาล่ะเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลยดีกว่าเฮ้ยแต่ตังค์ไม่พอแป๊บนึงนะรอบนี้ตังค์น่าจะพอนะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อคือแบบเราได้คนติดตามหนึ่งล้านเหรอโอ้โหคุณผู้ชมจากวันนี้มีโล่เพชรแล้วนะครับโล่เพชรในชีวิตจริงไม่ได้เนี่ยแต่ได้ในเกมว่ะก็ถือว่าโอเคเหมือนกันครับผมลองนึกภาพดิอัพไปเจ็ดคลิปเนี่ยแต่คนติดตามล้านสองอ่ะเอาล่ะเกมต่อไปเลยแล้วกันฮะอันนี้เหมือนจะต้องสร้างอะไรหรือเปล่าอ๋อนี่ไงอ๋อแล้วที่ผมเข้าใจเนี่ยเหมือนแบบมันจะมีสิ่งก่อสร้างมาสองอันใช่ปะก็ต้องทำให้มันเหมือนกันเหรออ่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับฝั่งนี้เนี่ยผมก็จะวางตัวนี้ไปเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามันยากเหมือนกันนะอ่าจากวันนี้ค่อยๆขุดออกไปแล้วกันครับไม่เดี๋ยวเอาจริงเนี่ยเราอุดเข้าไปดีกว่าให้มันเหมือนอันนั้นนะฮะเอาล่ะดูจากหน้าตาเนี่ยเริ่มใกล้เคียงแล้วฮะก็ใช้ได้อยู่ละมั้งแล้วก็วาง slab เพิ่มเข้าไปเอาล่ะได้ยังวะไม่ได้เกมนี้คือแบบไม่ค่อยใช่แนวเลยฮะแนวสร้างเนี่ยไม่ถนัดเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าเราจะพยายามให้ได้แบบได้ตังค์มาเยอะแล้วกันโอเคมาคุณผู้ชมเราดูคะแนนเลยดีกว่าฮะน่าจะได้อยู่มั้งอันนี้เนี่ย จัดไปอัพคลิปที่แปดนะครับไหนดูซิมันจะออกมาดีหรือเปล่าเนี่ยจากวันนี้นะครับโอ้โหได้ได้ได้ยอดวิวเรานี่คือแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านเลยเหรอโอ้โห โคตรดังนะครับอะไรจะดังขนาดนั้นนะอัพคลิปแนวบิวเสร็จนะครับอันอย่างต่อไปนี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยตังเล่นก็ไม่พอด้วยเอาล่ะมาตังพอแล้วนะครับเล่นมาดิครับผมไหนดูดิต้องทำยังไงคืออะไรอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนแบบเราต้องวิ่งหลบหลีกพวกนี้ให้ได้เหรอน่าจะใช่นะฮะโอ้โหเดี๋ยวนะไอ้พวกนี้มาเร็วจังวะเนี่ยหืมจังวันนี้ต้องไล่กระโดดไปนะครับเอ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหได้วิวแค่สองล้านเองอยากผ่านว่ะคุณผู้ชมขออีกรอบหนึ่งฮะโอเคมาจากวันนี้เนี่ยมีตังพอแล้วนะครับขอแก้ตัวแป๊บหนึ่งเราจะต้องไปให้ถึงให้ได้นะครับถึงมันจะยากเนี่ยแต่ว่าจริงมันได้อยู่นะเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหลบน้องสัตว์นะครับซึ่งได้อยู่ปะปึ๊บเอ้ยได้ได้อย่าเพิ่งมาชนกันได้ไหมเฮ้ยจริงวิ่งทะลุไปเลยก็ได้เนี่ยไปไปไปเออนี่แล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับซึ่งโคตรยากเลยครับผมเอาใหม่อยู่ตรงซ้ายไว้ดีกว่านะครับเอาล่ะโดดไปดีครับฟึบฟึบเอ้ยนี่ไงได้แล้วคุณผู้ชมไปเราต้องไปให้ถึงครับผมโอ้โหไอเนี้ยมีตัววนด้วยเหรอเอาล่ะเตรียมตัวดีๆนะครับแบบนี้แล้วก็โดดกันเถอะเฮ้ยช้านี่ไงคุณผู้ชมมาถึงแล้วครับไหนดูดิเราจะรวยแค่ไหนนะครับได้วิวโคตรเยอะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ sub มาสิบเอ็ดล้านเลยนะครับโอ้โหได้ตังค์มาก็สองล้านกว่าเลยเหรอได้ trophy สิบล้านมาด้วยฮะตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่ดังจัดๆครับผมแล้วก็เกมอย่างสุดท้ายเนี่ยใช้ตังค์สามล้านห้าเลยเหรอโอ้โหโคตรแพงครับผมเอาใหม่เอาใหม่หาตังค์จากอันนี้แล้วกันเพราะว่านะจากวันนี้เนี่ยถ้าจะไปถึงอันสุดท้ายเนี่ยมันยากเกินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับผมไหนดูดิมันจะมีอัปเกรดอะไรบ้างฮะตอนนี้เราก็มีตังค์อยู่ล้านแปดเนี่ยครับผมอัปเกรดกันเลยดีกว่าเก้าอี้ gaming นะครับแสนแปดเหรอซื้อมาดิครับผมคีย์บอร์ดแสนหกนะครับจัดมาอะตอนนี้คือแบบรวยแล้วอะอะไรก็เอามาดิครับ อาร์ จี บี เนี่ยเอามาให้หมดครับผมตอนนี้รวยจะจัดอะซื้อให้หมดฮะเอ้ยได้ได้ตังค์หมดตัวแล้วเหรอเอาไม่ได้ดิขอกลับไปแป๊บหนึ่งครับผมอะอย่างแรกเลยเราวางพวกรางวัลไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ไอพวกโล่ต่างๆเนี่ยแล้วก็เก้าอี้เหรออัปเกรดไปดิครับคีย์บอร์ดครับผมแล้วก็ไมค์ไปดิเออไหนดูดิเนี่ยคีย์บอร์ด อาร์ จี บี แล้วฮะโอ้โหเก้าอี้โคตรสวยนะครับเดี๋ยวหาตังค์เพิ่มมาหนึ่งนะเอาเรามาจากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาช็อปต่อดีกว่านะครับนี่คอมใหม่ใช่ไหมจัดไปครับผมเอ้ยไม่ใช่คอมนี่หว่ามันเป็นแบบตู้เย็นอันเล็กอะฮะอ่านี่ก็จะเป็นอ่ะ พี ห้า ใช่ไหมจัดมาครับผมรวยจัดอะซื้อหมดครับผมเฮ้ยแต่ว่าคอม อาร์ จี บี เนี่ยแพงเกินไปหรือเปล่าฮะเจ็ดล้านเลยเหรอโคตรแพงคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวาง green screen ก่อนละกันนะครับเนี่ยเป็นตู้เย็นนะครับแล้วก็ พี ห้า ไปครับผมอ่านี่ไงเดี๋ยวนี้คือมี พี ห้า แล้วนะครับสุดยอดเลยว่ะเดี๋ยวเรามาที่อื่นบ้างดีกว่านะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบของใช้ต่างๆเหรอมีกลองด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นตู้ arcade นะครับมีของเยอะจัดเลยเตียงก็มีครับก็คือแบบอารมณ์เหมือนเล่น The Sims เลยวะเนี่ยซื้อได้ทุกอย่างครับผมอ่าแล้วก็มีที่ไหนอีกปะ พี ซี Monitor นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะเอาล่ะโอ้โหอันนี้คือซื้อพวกรถได้เลยเนี่ยโคตรตึงฮะแต่ว่านี้เนี่ยคือจำลองเป็นยูทูบเบอร์ใช่ปะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นการที่แบบเราหาตังค์เองใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเสกมาล่ะฮะเราก็จะมีทุกอย่างนั่นเองครับผมอ่าจากวันนี้เป็นครีเอทีฟนะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะรวยทางลัดครับผมอ่ะอะไรที่เราขาดไปมั่งอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันมี trophy แบบ หนึ่งพัน ล้าน sub ด้วยเหรอเกินไปหรือเปล่านะครับเราจะหยิบของที่เราขาดไปเนี่ยเอามาครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของคอมก่อนละกันนะครับอ่านี่ trophy ใช่ไหมเอ้ยวางไม่ได้เหรอแล้วนี่แหละฮะอ่านี่ไงระวาแลมนะครับคอม อาร์ จี บี ครับผมดูดิโคตรสวยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับแล้วก็สามจอครับผมอ่ะดูดิถึงกับทับกันเลยทีเดียวนะฮะสามจอสุดเจ๋งครับผมเฮ้ยอันนี้เปิดไมค์ค้าไว้เหรอแล้วก็มีกล้องด้วยนะครับนี่อัปเกรดให้หมดครับผมอันนี้คือส่วนของห้องคอมเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปเหมือนมันจะมีเป็นแบบว่าไอ้ตรงนี้ด้วยปะเนี่ยผู้ชมของใช้ในบ้านอ่ะหยิบมาให้หมดเลยฮะโหคุณผู้ชมดูดิ ของเยอะจัดนะครับเราใช้ยังไงหมดวะเนี่ยไม่ลองก็ไม่รู้ว่ะอย่างแรกเลยอันนี้คือบ้านของเราใช่ปะเราจะวางเป็นเก้าอี้แล้วกันนะครับนี่เก้าอี้แบบเล็กๆเหรอเฮ้ยน่ารักอะคุณผู้ชมดูดิเป็นเหมือนแบบเก้าอี้นุ่มๆนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเล่นแอร์ฮอกกี้เหรอไหนดูดิวางไปครับเล่นได้จริงปะปึ๊บมาตรงนี้นะครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมเล่นได้จริงว่ะดูดิเวลาเราตบเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยอะโดนใครก็ไม่รู้นะครับมันตบมาเองอะอาจจะเป็นแบบผีที่อยู่ในบ้านนี้ก็ได้นะครับผมเอาล่ะไหนดูซิมีอะไรอีกฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่ะโซฟานะครับโอ้โหผู้ชมดูดินั่งแบบโคตรสบายฮะอันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมเล่นได้ปะไหนดูดิกดไปเฮ้ยดูดิมีเสียงด้วยฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเล่นฟุตบอลนะครับผมเตียงของเราเนี่ยนอนได้ด้วยนะครับโคตรแจ่มอันนี้คือนอนของจริงเลยนะอันนี้ก็จะเป็นตู้เกมนะครับผมนี่ตู้เกม arcade เหรอเล่นได้ปะกดไปฮะนี่ก็จะมีเสียงเหมือนเราเล่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์เหรอนี่ขับได้ด้วยครับผมลงมาแบบนี้เลยลงทะเลได้นะครับแต่ว่าโคตรช้าเลยว่ะมีอควาเรียมด้วยเหรอฮะเนี่ยวางอควาเรียมไปดิเฮ้ยเฉอนี่จะเป็นน้องปลาแบบนี้เลยนะครับตบปุ๊บแบบน้องปลาว่ายน้ำได้ด้วยเหรอเอาล่ะคุณผู้ชมก็สำหรับของเล่นเนี่ยมีเยอะจัดเลยฮะถ้าใครสนใจไหนนะผมก็มาลองเล่นตามอันนี้ดูได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับณปัจจุบันเนี่ยแล้วก็มียอดติดตามแบบสิบแปดล้านป่ะอันเนี้ยโคตรเยอะนะครับตังก็สองล้านกว่าครับผมแต่ว่าถ้ายังเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถไปไกลได้มากกว่านี้อีกนะครับผมแต่ว่าผมพอแค่นี้แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจแล้วอ่ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ